ต้องหลุดมือ เอา
โอ้มันกิน
พี่ครับ ต้องหลุดมือ เอา
โอ้มันกิน
พี่ครับไปเอาหางออกมา
จ้ะ
ไม่ใช่ลงๆเลย แล้วเข้ามาในบ้านเลยนะเนี่ย
ครับ
ไม่ได้แบบนี้ยะพี่ชัดจับโอ๊ยเดี๋ยว ไปก่อนไป
มันกินกี่ตัวไม่รู้เนี่ย
ลูกแมวอย่างนี้น่าจะ2 ตัว
น่าจะสองอ่ะ
เดี๋ยวคลายแน่ ตอบมา
เชือกไหม
เชือกครับ ครับ
เชือกฟางเชือกอะไรก็ได้
พอแล้วครับ
ครับ กดตัวกลางไง
ครับวันนี้ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนนะครับว่ามี งูเหลือมเข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ บริเวณหมู่ 3 ไผ่จำศีลนะครับก็ได้ทำการออกไปดูที่เกิดเหตุนะครับพบเป็น งูเหลือมได้รับประทานลูกแมวเข้าไป2 ตัวนะครับก็ดำเนินการจับ และ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติงูเหลือมยาวประมาณสัก2 เมตรกว่าๆครับ ไม่ถึง3 เมตรดี ครับ ต้องหลุดมือ เอา
โอ้มันกิน
ฟางเชือกอะไรก็ได้
พอแล้วครับ
ครับ กดตัวกลางไง